สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว G Member นะคะก๊อตจิจากรายการเทยเที่ยวไทยค่ะ วันนี้มาอยู่ในงานนะคะ ครบรอบ สี่ ปีของ Bangchannel นะคะ
ขอเสียงดังๆของแฟนแบงค์หน่อย
ก็ครบรอบ สี่ ปีแล้ว ปีหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้า Bangchannel ของเรานะคะ ก็จะมีรายการใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ รอติดตามแล้วกันนะคะ จะเป็นรายการชิคๆเก๋ๆเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนรายการอื่นๆที่มีอยู่แล้วใน Bangchannel ของเรานะคะ ก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น จะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น อาจจะมีเอ่อเปลี่ยนแปลงเอ่อรูปแบบรายการบ้าง อาจจะมีเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวรอติดตามละกัน ในส่วนของรายการเทยเที่ยวไทยนะคะ ปีนี้นะคะ คนดูก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้น เราจะจัดทริปพิเศษนะคะสำหรับคนดูที่อยากจะมาเที่ยวกับพวกเรางานนี้ ไม่มีการถ่ายทำรายการเป็น Exclusive Trip จริง ๆ นะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Bangchannel ของเราครบรอบ สี่ ปีแล้ว จะมีปีที่ ห้า ปีที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดไล่ไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ไม่จบที่ตรงนี้ อยากให้เธอรู้ รักฉันไม่ห่าง ต่อให้ไกลแค่ไหนลมฝนไกลลงหนทางสิ่งดีในหัวใจ อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ ยังรับความจริงไม่ไหว พยายามแล้วก็ทำไม่ได้สักที
โอกาสเปลี่ยนคำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้ จะห้ามหัวใจได้ยังไง
แต่เพียงขอให้ฉันอยู่ได้ไหมอย่ามาเสียเลย จะคอยมองตรงนี้ไกลๆไม่ให้รบกวนใจของเธอ อยู่แบบไร้ข้อแม้ เข้ามาใกล้ๆบอกรักรักกันแค่สาม Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สำหรับ สี่ คำนะคะที่จะมอบให้ Bang Channel ของเรานะคะ ขอมอบคำว่า เก๋มากพูดเลย
Happy Birthday นะคะ Bang Channel ครบรอบ สี่ ปีแล้วอวยพร สี่ คำ เพราะว่าเป็นครบ สี่ ปีใช่ไหมก็ดังฮอตฮิตระเบิด ขอให้หวังอะไรเนี่ย ขอให้สมดังตั้งใจเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีครับ ชาว G Member ครับ พวกเรา Yes'erday นะครับ วันนี้ก็มาขออวยพรกับทางช่อง Bang Channel หน่อยแล้วกันเนาะคำอวยพรของเราพวกเรา สี่คำคือ
เก๋ชิคแนวจ้า
สำหรับ สี่ คำนะครับที่จะมอบให้กับการ birthday ของ Bang Channel นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นคำนี้เลยกันนะครับ มั่งมีสีสุข สี่คำพอดีครับ Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับ ผมคชานนทนันท์จาก True Fantasia ครับผม Happy Birthday สี่ ปีแล้วนะครับ Bang Channel ก็ให้พูด สี่ คำใช่ไหมฮะ ผมคิดไปแล้วแหละ ก็น่าจะเป็นคำว่า รวย สวย หล่อ สุข ครบเลย
สำหรับวันนี้นะครับในโอกาสครบรอบ สี่ ปีของ Bang Channel นะครับ Bang Channel ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่เป็นส่วนร่วมในการเดินทางของศิลปินกับทุกท่านนะครับผมขาด Bang Channel ไปพวกเราก็คงเดินทางได้ยากเย็นนะครับ วันนี้เราก็มี สี่ คำนะฮะมาให้ Bang Channel นะครับผม
แบง
จงจะ
เริญ
ครับผม ยินดีด้วยครับผม
ร้องกันร้องพร้อมกันเร็วฉันกำลังขอร้องมาบอกเธออย่าไป ตัวทำของเขาก่อนถ้าเธอเอาไว้เมื่อสอง ถ้าเธออยากไปเป็นคนที่มีประโยชน์ถ้าคนหัวใจเป็น ห่วงใยและ บอกว่าไม่ได้โปรดอย่าจากฉันไป อย่าโกรธอย่าทำร้ายเลย ชาวแบงค์ขอเสียงดังๆครับดังๆครับผม